ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสเอ้ยอ่าอย่างนั้นก็ทำให้ดูดีเลยว่าเฮ้ยอ่าดูดีจังเลยนะฮะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยโทนี่อ่าว่าไงสวัสดีฮะโอ้ว่าไงโทนี่มาไหนไม่เห็นนี่เลยอ่ะอ่าพอดีผมมาเมื่อกี้ฮะโอ้โหตกใจอ๋อจะมามองขวัญด้วยเหรออ่าใช่ฮะโอ้เยี่ยมเลยไอ้พาตุ๊กตาได้เหรอน่าจังเลยเนี่ยแน่นอนสิฮะโอเคได้งี้สิอ่าเดี๋ยววางนะฮะฮึบเดี๋ยวโอเคถูกวางเลย มาเดี๋ยววางให้ฮึบโอเควางไว้ตรงนี้อ่าโอเค แล้วคนอื่นไปไหนอ่ะอ่าคนอื่นๆนะฮะไม่เห็นนะฮะหรอเออแต่เจ้านายรู้ไหมฮะหรือว่าอะไรอ่ะเอ่อเมื่อคืนนี้มีต้นเอ่อคริสต์มาสใหญ่มากๆนะฮะต้นคริสต์มาสใหญ่มากๆเหรอมันคือยังไงอ่ะอ่าดูนั่นสิฮะตรงตรงไหน <gasps> What the hell อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมี ที เอ็น ที เอออะไรนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไม ที เอ็น ที วะเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวเออเกิดอะไรขึ้นนะฮะเออไม่รู้เหมือนกันแฮะเฮ้ยแต่มันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยต้นคริสต์มาสออกจะสวยแต่ทำไมมีระเบิดนะเฮ้ยต้องไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยทำยังไงว่าไม่ยอมไม่ยอมนุ๊บไม่ยอมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนุ๊บ <laughs> ตรงนั้นนี่เพื่อนนั่นเพื่อนเฮ้ยถอยไปเลยพวกเวน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เฮ้ยนายสิเพื่อนเห็นเห็นต้นคริสต์มาสทำไมอ่ะเห็นต้นคริสต์มาสแล้วไงไงต่อโอ้ดิมันว่าระเบิดเต็มเลยเออเห็นแล้วใครอ่ะข้าเองฮะไอพวกกอบลินเหรอนายทำงี้ได้ไงวะเพื่อนเราไม่เข้าใจว่ะเดี๋ยวใจเย็นก่อนคุณเออเดี๋ยว <laughs> โอเคพวกพวกนายพวกนายเป็นใครอ่ะเราคือกอบลินเราจะต้องเอาของพวกนี้กลับไปให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวต้นคริสต์มาสนี่ใครสร้างมาฮะ ฉันกับไอ้โนหมีเมกกี้เอ้ยฉันหมีเมกกี้สร้างมาทั้งคืนเลยโอ้ยนี่สร้างเหรอสวยดีแค่แต่ทำไมระเบิดอ่ะ ขายแล้วว่าวันคริสต์มาสนั้นพวกใจเขาสำคัญมากเสียเนี่ยให้ความสำคัญให้ความสำคัญก็สำคัญไงก็สำคัญอยู่แต่วันวันที่เออก็แค่แลกของเฉยๆอะว่าแต่ทำไมนายครับอยู่เนี่ย ฉันเลยเอาระเบิดไปวางเลยนะโอ้โหไอ้ชั่วเอ้ยแล้วต้องการอะไรฮะ <laughs> ทีที่มันความต้องการนั้นไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากนะว่าเดี๋ยวต้นต้นโป่งก็แตกเลยพูดมานะเอาล่ะเหมือนจะจะคุยได้ไงดีที่สุดในที่นี้นะแล้วผมก็มีของผมเนี่ยแต่ว่าโอ้นี่โคตรใหญ่โอเคงั้นต้องการอะไรข้าต้องการไก่หนึ่งร้อยตัวไก่ร้อยตัวให้ผมหาไหนอ่ะไม่จะต้องภายวันนี้ข้าจะเอาไปกินเองได้ข่าวว่าวันคริสต์มาสนั้นไก่งวงนี่อร่อยมากๆเลยนะอ่าโอเคเข้าใจแล้วแล้วแล้วต่อไปอ่ะจะลองทำให้ข้าก่อนโอเคไหม โอโอเคก็ได้มาฮะเฮ้ยไม่ยอมด้วยอุตส่าห์ซ่อมมึงรอนะใจเย็นก่อนมิกกี้เดี๋ยวจัดการให้ฮะเฮ้ยไม่เขาไม่ยอมนะตัวเองเขาตัวเองทำอย่างกับเขาอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยฮะลุงไม่ได้เออลุงก็แค่มาดูเฉยๆโอ้โหงั้นลุงช่วยเฝ้าสามหน่อยนะเราไม่ยอมเพื่อนนะมันบึ้มไปเราโทษนายเพื่อน <laughs> โทษเราเราสิมีมีหมีโถ่เอ้ยใครมีไข่บ้างอ่ะไข่ในบ้านหมีอ่ะโอ้โหได้เลยไหนไหนที่มีไข่โอ้ โอเคมีไข่เนี่ยมาเดี๋ยว ไก่แล้วตัวใช่ไหมได้เลยอาจจะเป็นแค่ลูกเจี๊ยบก่อนโอเค เดี๋ยวสักครู่เจ้าจะทำอะไรนะสร้างกรงไงเดี๋ยวแบบไก่หลุดไงฮะโอเคได้ตอนนี้ยังพอเอ่อคุยได้อยู่ไหมได้เลยพวกเกมคงมาคุยได้อยู่โอเคคุยได้ใช่ไหมคุยได้อยู่ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจะทำการเอ่อปุ๊บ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 โอเค ปั๊บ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 โอเคมาถ้าจะเพียงพอละ มาสร้างเล้าไก่ตรงนี้อึ๊บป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 ึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  จะจะสร้างโอเคแล้วเล้าไก่ น่าจะประมาณนี้ฮึบโอเค ต่อไปก็คือเอ่อไปเอาไก่มาไข่ไก่มาเอาขี้ไข่ไก่เราต้องค่อยๆอึบทีละอันนึงเพราะว่ามันน่าจะขึ้นยากแต่อึบโอเคมา มาอึบหนึ่งที ฮึบวิ่งวิ่งวิ่งทุกอย่างอยู่กับที่นี่แล้วเนี่ยโอเคแล้วก็วางตรงนี้ วางตรงนี้ อันหนึ่งหนึ่งใบโอเคต่อไปต่อไปต่อไปเฮ้ยอะไรนะเพื่อนเราเราไม่อยากให้ต้นคริสต์มาสถูกทำลายเออใช่ไม่ใช่โอ้พูดมากจังเลยฮะมาช่วยไหม แต่แปลว่ามันเหนื่อยเหมือนต้อง โอเคก็จะว่าเหนื่อยอยู่ก็จะเหนื่อยดังนั้นโอเควางให้โอเคอีกอีกสองอันสองอันเดี๋ยวจะปาไข่ให้มันลูกเจี๊ยบหมดเลยหวังว่ามันควรจะเกิดนะเออข่าหิวจะตายเร็วๆดิโอ้โหครับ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 พี่ครับพี่โอ้โหโอเคผมจะพยายาม โอเคอึ๊บโอเคอีกกองนึงอีกกองนึงโซ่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 เอ้ยสู้สู้เพื่อนเราไปไม่ได้สู้สู้อ๋อหลังก็สู้ๆนะโอ้โหครับครับผม เอออุตส่าห์จะคิดมาดีๆทำไมมันช่วยอย่างนี้เนี่ยโอเคช่างดีกว่า มาวางเลยอืม โอเคโยนนั่นหน่อยมาแล้วก็ทำการอ่าโยนเอาไข่ไว้ตรงนี้ฮึบ มาทำการปลายว่ะปลาซะเลยฮึบ โอเคปลามาโอ้ เอ้า เอาบ้าจริง เอ้ยทำอะไรของแกนะเออผมไม่รู้ผมคิดว่าเออช่วยได้โอ้โหเจ้าไก่น้อยวันนึงนะขอโทษขอโทษขอโทษโอเคเอาใหม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่พร้อม โอเค โอเคโอเคโอ้โห โอ้เยอะเลยเนี่ยอะไรเรียกโอเคก็รอมันโตเองนะอ่าได้เทสิได้โอเค เอาล่วง บ้าจริงจะขึ้นไงเนี่ยบ้า ไอ้บ้าจริงโอเคขึ้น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 ต่อไปต่อไปเสร็จต่อไปมามาเร็วเราต้องไก่แล้วตัวโอ้โหนี่จะแสงโอ้โห เออ มาต่อต่อต่อโอ้โหปลาทิ้งได้หมดเลยฮะโอ้โห มา โอเค โอ้โห speed สุดๆเนี่ยเออ โอเค นี่พอยังพอยังฮะอืมเขาคิดว่าอีกหน่อยดึงอีกหน่อยนึงเหรอโหแกจะกินจุไปไหนฮะไก่เขาตักเนี่ยอืมโอเคฮะไม่พอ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  พอยังพอยังพอยังเอ้ยพอพอว่าโอ้ยเยอะไปละโอเคอีกหน่อยอืม โอ้โหทั้งเล้าเอาเลย เอาล่ะ ต่อไปให้ทำอะไรฮะอ่าเยี่ยมมากเอาล่ะข้าอยากจะกินนมนมนมวัวใช่ไปเอาวัวไปข่าสิโอเคได้ได้ผมจะหาวัวว่าแต่วัวเนี่ยวะเฮ้ยเราหาในป่าเพื่อจะเจอวัวเจอวัวอ๋อคืออยากกินแบบนมกับไก่คุกกี้เนี่ย ให้มันได้อย่างงี้ดิแต่มีต้นไม้ต้นตัวประกันเนี่ยนะไม่ชอบเลยฮะอ่าแล้ววัวหายนะวัว please สักตัวได้ไหมฮัลโหลน้องวัว หายไปไสหวะ เออ ฮัลโหลโอ้โหไม่เห็นเลยหรือว่าถิ่นเนี่ยไม่ใช่ถิ่นของวัวเฮ้ย สักตัวเด้อขอร้อง วัววัวช่วยชานะเว้ยเอออย่าบอกว่ามันคงไม่กินซอยจุวัวใช่ไหมเออมันคงไม่ใช่ไม่มั้งเอออย่าเลยขอร้องขอร้อง สักตัวเด้อขอร้องวัวไหนวัวโอเคจะวัวแล้วมา ลักพาตัววัว <laughs> โอเคได้วัวมาแล้วโอเคเราต้องช่วยกอบกู้พวกนี้จะอบเราขี่กลับลงอ่ะโอ้โหปึ๊บปึ๊บ โอ้มาแล้ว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  โอ้ยตัวยังบึ้มเลย เอาไว้ไหนนะเอาไว้ในเล้าไก่เลยโอเคโอเคได้เลยให้มันได้สิฮะ เอาละอึ๊บ โอเค แล้วอีกอย่างเนี่ย ข้าต้องการเพชรพลอยจำนวนมากเพชรพลอยจำนวนมากเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไหนว่าตอนแรกว่าแบบว่าแค่เอานี่เหรออ๋อข้าต้องการพวกนี้ไป ซื้อแลกเปลี่ยนกับพวกชาวบ้านอื่นนะแล้วฉันล่ะฮะแล้วพวกฉันทำไงอ่ะแกไม่ใช่ชาวบ้านนะฮะก็ใช่แต่ว่าแล้วหาไหนฮะไปขอจากคนอื่นสิแล้วฉันจะเวลาเคมแค่สามนาทีสามนาทีโอเคไอ้นุ่มพี่เป้เปล่าไม่มีอ่ะลุงอ่ะอ๋อมีแต่เหล็กกับป่ะโอ้โหไม่มีเหล็กแล้วไม่กี้อ่ะเฮ้ยมีแต่ ruby ruby แล้วมีอ่ะเราจะถามแล้วเบื่อมีแต่หญ้าโอ้โหแล้วใครเพชรพลอยบ้างเนี่ยเฮ้ยอ๋ออ๋อใช่เจ้านี่เจ้านี่นี่เจ้านี่อ่ะเจ้านายใส่ฮะอะไรอะไรฮะคือมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยพอดีว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต้องการเอาต้นไม้อ่ะคือเอ่อช่วยเอาเอาว่ามีแร่ไหมอ่าเพชรเหรอฮะใช่ใช่มีเพชรหรือเปล่ามีหรือเปล่าเออคือคือว่ามีไหมเจ้านี่อ่าไม่มีฮะผม หายไปไหนอะคือเอ่อผมคือผมเอาปล่อยให้พวก creeper อื่นใช้งานนะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยเอาละเอางี้นี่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 อ๋อ โอเคไหนๆทำมันจะพังแล้วก็คือ ขอทีโอเคมาเรามารอดีกว่า โอเคมา ทำนายเพื่อน โอเค <coughs> โอเคที่ทำต้องการนะโอ้จริงเลยจริงเลยไหนไหนไหนอ่านี่ไงฮะเอาหมัดไปแดกไปเฮ้ยมาทำแล้วพวกเราจัดการเลยกี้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 อ่ะกี้กี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกมันฮะจะต่ออีกเลยเอาล่ะต่อไป ขอปลดระเบิดก่อนก่อนว่าจะตื่น ปลดระเบิดก่อนเฮ้ยทำอะไรอะเพื่อนปลดระเบิดไงระเบิดไหนวะเฮ้ย ระระเบิดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเก็บแล้วซะเนี่ยโหโอ้เหลือดาวนึงด้วยขอบมากผมโอ้โห ตอนตอนตอนเคมาด ตอนเคมาด อะไรพวกนายยุ่งมาเฮ้ยบ้าจริงเลยอย่างน้อยเราเราก็รอดมันได้นะ เมื่อกี้ทำอะไรเพื่อนนะไม่รู้ว่ามันดิมันแบบนึกว่าที่ปลดระเบิดไงโอ้ยแย่เลยแล้วเอาไงก็ต้องคิดมากเนี่ย เออเอานะพวกนายเออเราจบสิ้นแล้วเพื่อนเราอยากจะไปเอาหลุมศพฝังศพเอ้ยไม่ต้องฝังพวกแกนะเออจะหวังสูงทำไมแล้วต้องคริสต์มาสก็แค่ต้นคริสต์มาสน่ะนายไม่เข้าใจเออไม่เข้าใจแต่คริสต์มาสก็แค่ต้นคริสต์มาสนะเอาล่ะงั้นมาฉลองดีกว่าฉลองไงอะเฮ้ยมานี่นี่เดี๋ยวพาไปโถมันจะยากหนาอันนี้พอจะยัง ตอนมันเล็กอ่ะเอ้ยอย่างน้อยก็พอใส่ของขวัญได้วะโอ้นี่ก็ดีนะเออเป็นท่าอย่างงี้ดิโหแต่ระเบิดนี่โหเกือบโดนใส่นี่เลยเนี่ยใช่ฮะผมเกือบตุยนะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยเอาล่ะมามาฉลองคริสต์มาสดีกว่าป่ะก็ได้คิดเล็ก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 โอ้วันใหญ่ไม่น่าใส่ใหญ่ล่อตาเปล่าเลย